ไม่มีชื่อใดจะเลิศเลอไกลยิ่งใหญ่กว่ารามา
สวัสดีครับ ขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่หน้าห้องทำงานของนายแพทย์บรรเจิดนนทสุดผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปาง เจ้าของไอเดียบรรเจิดที่ทำให้เกิดนวัตกรรมสิ่งดีๆ ในโรงพยาบาลลำปาง ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการนายแพทย์บรรเจิดนนทสุดที่มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปางแค่ 1 ปีเท่านั้นเองนะครับ ก่อนหน้านั้นท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลา 2 ปี ได้รับรางวัลข้าราชการดีเด่นของจังหวัดสงขลา แต่ล่าสุดนี้ท่านได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นของแพทย์รามาธิบดี ลุงแดงรู้สึกภาคภูมิใจ จึงอยากให้พี่น้องประชาชนคนลำปางได้ร่วมภาคภูมิใจ และวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านด้วย เรามาฟังประวัติการเติบโตของนายแพทย์บรรเจิดนนทสุด แล้วเชื่อว่าในอนาคตท่านไม่ธรรมดาแน่นอนครับ นายแพทย์บรรเจิดนนทสุด ศิษย์เก่าแพทย์รามาธิบดีรุ่นที่ 26 ได้รับการประกาศเกียรติคุณให้เป็นศิษย์เก่าแพทย์รามาธิบดีดีเด่น ของสมาคมศิษย์เก่าแพทย์รามาธิบดี ประจำปีพุทธศักราช 2562 ด้านการอุทิศตนเพื่อสังคม นายแพทย์บรรเจิดนนทสุด เกิดวันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2515 เป็นบุตรของนายวิบูลย์นนทสุด และนางนวลจันทร์นนทสุด สมรสกับแพทย์หญิงชุลีพรนนทสุด มีบุตร 3 คน ประวัติการศึกษา ในปี 2539 สำเร็จปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิต จากคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล พศ 2545 วุฒิบัตรแสดงความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพเวชกรรมสาขา ศัลยศาสตร์ ยูโรวิทยา แพทยสภา จากศิริราชพยาบาล พศ 2549 รับทุนวีรีดันลอป บุญพงศ์ Exchange Fellowship จากราชวิทยาลัยศัลยแพทย์แห่งประเทศไทย เพื่อไปศึกษาดูงานณประเทศออสเตรเลีย ปี 2553 สำเร็จหลักสูตรพัฒนารองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไป และโรงพยาบาลในสังกัดกรมต่างๆ ของกระทรวงสาธารณสุข ประจำปีพุทธศักราช 2553 ปีพ.ศ. 2555 สำเร็จหลักสูตรนักบริหารระดับสูงทางการแพทย์และสาธารณสุขระดับสูงรุ่นที่ 28 ประจำปี พ.ศ. 2555 ของกระทรวงสาธารณสุข พ.ศ. 2557 สำเร็จหลักสูตรการบริหารการเงินในโรงพยาบาลรุ่นที่ 2 จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต และหลักสูตรพัฒนาผู้นำเพื่อการเปลี่ยนแปลงในระบบเขตสุขภาพ Leadership for Change in Area Health System ของกระทรวงสาธารณสุขรุ่นที่ 1 ในปี 2558 ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2539 ในตำแหน่งนายแพทย์ระดับ 4 ณ โรงพยาบาลลำปาง และได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลาเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2560 และปัจจุบันได้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปาง ซึ่งท่านได้มีผลงานที่สมควรแก่การรับรางวัลศิษย์เก่าแพทย์ดีเด่นในครั้งนี้ ตั้งแต่เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการด้านการแพทย์ที่โรงพยาบาลลำปาง ได้พัฒนาทุกภาคส่วนเพื่อให้บริการที่ตอบสนองต่อ Service Plan บรรลุตามเป้าหมาย และนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขในภาพรวมของจังหวัดล้านนา 2 และเขตบริการสุขภาพที่ 1 เช่น เข้าร่วมเป็นทีมขับเคลื่อนงาน Service Plan โดยการทำหน้าที่ประธานและคณะกรรมการ จึงเป็นทั้งผู้กำหนดทิศทางในการขับเคลื่อนผู้ปฏิบัติงาน ตลอดจนติดตามควบคุมกำกับตั้งแต่ระดับจังหวัดจนถึงระดับเขตสุขภาพ จัดสรรกำลังคนและดำเนินการพัฒนาอย่างเหมาะสมในทุกระดับที่เกี่ยวข้อง ในส่วนของการให้บริการสลายนิ่ว นอกจากจะทำให้ผู้ป่วยได้มีโอกาสเข้าถึงการให้บริการแล้ว ยังจัดทำ Cost Benefit ทำให้เป็นแบบอย่างที่ดีในส่วนของงานบริการอื่นๆ ทำให้ทีมผู้รักษานอกจากจะยึดผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางแล้ว บุคลากรยังเกิดความตระหนักในเรื่องการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าอีกด้วย การจัดสรรทรัพยากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริการและขยายบริการเช่น เปิดหน่วยตรวจสวนหัวใจและหลอดเลือด ได้ในเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2557 จากเดิมมีการเปิดห้องผ่าตัด CVT 2 ห้องในปี 2553 การดำเนินการจัดเครื่องมือที่ทันสมัย โดยใช้งบประมาณจากเงินบำรุงของโรงพยาบาลลำปาง เช่น เครื่องเอ็กซเรย์หลอดเลือด 2 ระนาบ และให้ทุนแพทย์ด้าน Body Intervention Radiology จัดตั้งทีม Case Manager ที่ดูแลกลุ่มโรคค่าใช้จ่ายสูง และเป็นที่ปรึกษาของทีม Medical Record Audit ทำให้สถานะการเงินของโรงพยาบาลลำปางอยู่ในลำดับต้นๆของประเทศ เป็นผู้ดำเนินการเรื่อง การจัดการขยะติดเชื้อโดยใช้เครื่องมือที่ทันสมัยจากประเทศฝรั่งเศส เครื่องกำจัดขยะติดเชื้อด้วยไอน้ำ เป็นแห่งแรกของประเทศไทย อีกทั้งยังเป็น One Stop Service ตั้งแต่กระบวนการคัดแยก ขนส่ง พัก ทำลาย ทำให้ปราศจากเชื้อ โดยเบ็ดเสร็จภายในโรงพยาบาลลำปาง จนเป็นที่ศึกษาดูงานของโรงพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชน ตั้งแต่ระดับทบวงมหาวิทยาลัย จนถึงระดับโรงพยาบาลทั่วไปจำนวนมาก ผลักดันให้เรื่องสาธารณสุขเป็นนโยบายสำคัญของจังหวัด จนได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกระทรวงมหาดไทยในหมวดงบประมาณพัฒนาจังหวัดมาดำเนินการ เช่น ไตเทียมสำหรับซื้อระบบน้ำฟอกไตจำนวน 1 ห้อง มูลค่า 14 ล้านบาท และเครื่องฟอกไตออนไลน์ 12 เครื่อง หน่วยตรวจสวนหัวใจห้องที่ 2 เพื่อให้เปิดบริการได้ 24 ชั่วโมง จำนวนมูลค่า 25 ล้านบาท และผลงานที่โรงพยาบาลสงขลา นายแพทย์บรรเจิดนนทสุดเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้านบริหารจัดการ ด้านวิชาการ และสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับโรงพยาบาลสงขลา เรียกได้ว่าเป็น Smart Hospital ตู้ไอเดียบรรเจิด สามารถช่วยในการลงทะเบียนเช็คสิทธิ์ผู้ป่วย สามารถช่วยในการลงทะเบียนเช็คสิทธิ์ ผู้ป่วยปริ้นใบนำทาง หรือใบสั่งยา ปริ้นใบคิว เลือกปริ้นใบนำทางหรือใบสั่งยา ปริ้นใบคิวเลือกการตรวจตามคลินิกต่างๆ นอกจากนั้นยังสามารถเช็คว่าแพทย์ผู้ออกตรวจวันไหน เช็ควันหยุดราชการ พร้อมลงทะเบียน ซึ่งเดิมใช้เวลา 3 นาทีครึ่งในการใช้บริการ แต่เมื่อใช้ระบบตู้ไอเดียบรรเจิดทำให้ลดระยะเวลาเหลือเพียง 40 วินาที ตู้ไอเดียเจษฎา สามารถเช็คค่าใช้จ่ายที่มีในระบบของผู้ป่วยรายนั้น รับชำระค่าบริการและค่าธรรมเนียม สรุปบัญชี ปิดบัญชีการเงินของเขตนั้น ส่งผลไปให้ห้องยาทราบ เป็นการลดขั้นตอนของผู้ป่วย ตู้ SK1 เป็นตู้ที่พัฒนารวมเอาตู้ไอเดียบรรเจิด และตู้เจษฎามารวมพร้อมกันใช้ในระบบอิเล็กทรอนิกส์ในการประเมินผล พร้อมทั้งมีระบบอ่าน QR Code ผู้ป่วยทำให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำยิ่งขึ้น ปัจจุบันโรงพยาบาลสงขลาได้ใช้ตู้คีออส ดำเนินการแก้ปัญหาวิกฤตทางการเงินระดับ 7 ของโรงพยาบาล จนสถานะการเงินปัจจุบันของโรงพยาบาลลดวิกฤตทางการเงินลงมาในระดับ 2 โดยการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทางการเงิน เช่น ตั้งศูนย์บริหารหนี้ ศูนย์บริหารต้นทุน จัดบริการเชิงรุกการตรวจสุขภาพ ขึ้นทะเบียนบัตรประกันสุขภาพกับนักศึกษาใหม่ในสถาบันการศึกษา เปิดหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลเป็นต้น บริหารจัดการทั้งคนเงินของให้สามารถเปิดใช้อาคาร 90 ปี ซึ่งเป็นอาคารผู้ป่วยที่สร้างแล้วเสร็จตั้งแต่ปี 2559 สร้างมิติใหม่ คลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการ โดยโรงพยาบาลสงขลาภายใต้หลักการ พบแพทย์เฉพาะทาง รอไม่นานบริการประทับใจ เบิกได้ตามสิทธิ์ ซึ่งประกอบด้วยคลินิกรุ่งอรุณ คลินิกประกันสังคม ตรวจรักษาสุขภาพทั่วไปในวันราชการ คลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการ ปรับเปลี่ยนระบบการลงลายมือชื่อ เวลามาปฏิบัติราชการในสมุดของบุคลากรทุกประเภทจำนวนประมาณ 1,600 คน เป็นระบบสแกนลายนิ้วมือด้วยเครื่องสแกนอัตโนมัติ สร้างการมีส่วนร่วมของภาครัฐและท้องถิ่น ในการส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักถึงการมีสุขภาพที่ดี จนทำให้เกิดการยอมรับและเกิดความเป็นเจ้าของ ทำให้ระหว่างเดือนตุลาคม 2561 ถึงเดือนมีนาคม 2562 มีจำนวนเงินบริจาคถึง 53 ล้านบาท และยังได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในการประชุมต่างๆ มากมาย จากการบริหารงานที่โรงพยาบาลสงขลาเพียงระยะเวลาเพียง 2 ปี ก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี 2561 ของจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นรางวัลระดับประเทศ ด้วยผลงานที่ท่านได้ทำมาและเป็นผู้บริหารการเปลี่ยนแปลง โปรดติดตามการเปลี่ยนโฉมโรงพยาบาลลำปางจากหน้ามือเป็นหลังมือ ภายใต้การนำของนายแพทย์บรรเจิดนนทสุดคนนี้ และลุงแดงเชื่อว่าก่อนเกษียณอายุราชการอีก 12 ปีข้างหน้า ลุงแดงฟันธงท่านต้องได้เป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุขที่ชื่อนายแพทย์บรรเจิดนนทสุดแน่นอน สุขสันต์วันเกิดครับท่านครับ